สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อไปนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะให้รับชมรับฟังก่อนนะคะว่าแนวทางสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะเข้าตัวไหนบ้างหลุดตัวไหนบ้างนะคะ อ่าแอดให้เด่นหนึ่งนะคะเด่นหนึ่งรองสี่นะคะพี่น้องจ๋ามาดูกันเนาะว่าเข้ารอบไหนนะคะ อ่ามารอบเฉพาะกิจนะคะหนึ่งหนึ่งสองนะคะหนึ่งหนึ่งสองมาหนึ่งสองนะคะตรงๆนะคะพี่น้องจ๋า แต่ไม่ใช่ตัวที่แอดชอบนะคะสองห้านะคะไม่มานะคะ อ่าต่อด้วยน้อยพิเศษนะคะห้าเก้านะคะห้าเก้าเราไม่มีนะคะพี่น้องจ๋า เจ็ดหกสี่นะคะ เจ็ดกับสี่ไปอยู่คนละที่คนละทางเลยนะคะ ก็ยังมาอยู่หกสี่นะคะแอดมีสี่หกในชุดกันนะคะแต่ว่า ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะพี่น้องจ๋าก็ถือว่าเข้านะคะ มาในชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับอ่าสามตัวนะคะ เจ็ดหกสี่นะคะพี่น้องจ๋าแตกสามตัวนะคะแตกสามตัวในตารางนะคะ มาดูน้อยปกตินะคะหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์ ตรงๆเลยนะคะพี่น้องจ๋าแต่แอดไม่ชอบนะคะพี่น้องจ๋าก็ถือว่าเข้าเนาะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ อ่าสี่มาตั้งแต่รอบแรกนะคะตัวรองนะคะพี่น้องจ๋ารองเข้าหกสี่ตั้งแต่รอบพิเศษเนาะ รอบปกติก็มาอีกสี่สองสี่นะคะพี่น้องจ๋ารู้อย่างนี้เลือกสี่ซะก็ดีเนาะ อ่าก็ยังถือว่าเข้านะคะเข้าตัวรองนะคะพี่น้องจ๋าแต่ตัวเจาะแอดไม่มีนะคะมีสี่ สี่สามนะคะ ต่อด้วยนอย วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี แปดเจ็ดนะคะ แปดเจ็ดมาในตารางนะคะแปดเจ็ดนะคะ แปดเจ็ดมาในตารางนะคะทั้งแปดทั้งเจ็ดนะแต่ตัวเจาะแอดไม่มีนะคะไม่มีนะคะ มาแต่ในตารางนะคะสามศูนย์หนึ่งนะคะมาอีกตัวกลับอีกสองเด้งนะคะ มาสองเด้งเลยนะคะสำหรับหนึ่งเนาะ มาดูกันนะคะรู้สึกว่าจะเข้าทั้งสี่นอยนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะออกบนหนึ่งสองได้หนึ่งสองนะคะ นอยพิเศษนะคะมาในชุดกันนะคะหกสี่นะคะพี่น้องจ๋ามาบนเนาะ แล้วก็นอยปกตินะคะมาล่างหนึ่งศูนย์นะคะ นอย วี ไอ พี นะคะมานะคะมาศูนย์หนึ่งอีกนะคะมาบนเนาะ แตกสี่นอยนะคะพี่น้องจ๋าก็ยินดีกับพี่น้องทุกๆท่านนะคะที่ อ่าหยิบจับไปแล้วอ่าถูกแล้วก็โดนเนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะพี่น้องจ๋ายินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ รู้สึกว่าสามศูนย์หนึ่งนี่ เน้นรอบเข้านะคะ พิเศษกับปกติเข้านะคะ แต่แถมแถมเฉพาะกิจแล้วก็ วี ไอ พี ด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ อันนี้คือสูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจก็มาอยู่เนาะ รู้สึกว่าแตกในตารางด้วยนะคะ สองสี่ก็มาในตาราง หนึ่งศูนย์ก็ในตารางนะคะ อ่า สามศูนย์หนึ่งก็แตกในตาราง สามศูนย์หนึ่งนะคะ สำหรับสูตรวัดใจนะคะ สูตรนี้ก็เน้นไปที่รอบปกติและ วี ไอ พี นะคะ สำหรับสูตรนี้เนาะ ก็บางเว็บบางพื้นที่นะคะ อาจจะไม่มีที่เล่นไม่มีที่วางเนาะ แอดก็ต้องทำทั้งสองคลิปนะคะ สูตรฮานอยนะคะ แอดก็ลงให้สองสูตรนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวแล้วก็สูตรวัดใจนะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ ของวันที่ยี่สิบหกนะคะ วันที่ยี่สิบหกนะคะ พี่น้องจ๋ายี่สิบหก เดือนสิบสองนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ กับแอดเพียรพารวยนะคะ คนเก่าคนเดิมนะคะ อ่า แนวทางฮานอยเนาะ เดี๋ยวทำตารางก่อนนะคะ ฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เด่นนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะ แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ มือแอดไปถูกขากล้องตรงนี้หักเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แมงสาบเดินผ่านกันล้มแล้วเนาะ ต้องทำอย่างระมัดระวังนะคะ พี่น้องจ๋า มาดูเลขในตารางนะคะ อ่า เลขในตารางมีสอง มีสาม มีหก มีห้า มีแปด มีสี่นะคะ จับวินได้นะคะสามตัวได้ แล้วก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะสำหรับเลขในตารางนะคะสำหรับตัวเด่นนะคะ เม็ดเดียวให้เด่นสองนะคะ เด่นสองรองห้านะคะพี่น้องจ๋า ตัวรองคือห้านะคะชุดกันคือห้านะคะเม็ดเดียวคือสองนะคะวิ่งรูดที่สองนะคะ สองศูนย์นะคะเดี๋ยวจะเน้นให้นะคะ อ่าสองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะ มาดูชุดกันกันนะคะพี่น้องจ๋าชุดกัน แอดให้กันนะคะ หนึ่งสามนะคะ หกห้า ห้าแปดนะคะสำหรับชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าสามคู่เท่านั้นนะคะ อ่าเน้นที่รอบนะคะ สูตรนี้เน้นรอบพิเศษนะคะ ปกตินะคะ อ่าแล้วก็ไปกลับบนล่างนะคะไปกลับ หยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะ มาดูตัวเน้นนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเน้นตัวฟันและตัวอัดนะคะเม็ดเดียวคือสองนะคะห้าคือตัวรองเนาะ ตัวกันนะคะ สองหก สองเจ็ด สองเก้าสองแปด นะคะแล้วก็สองสาม อ่าสำหรับชุดกันนะคะ แล้วก็ หกห้าห้าหกนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะร่ำร่ำรวยๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะถ้าชื่นชอบก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ